จ้ะพี่น้อง เราก็จะมา เฮ็ดปุ๋ยโดย พืชสดเนาะจ้ะ พืชสด หญ้าเป็นปุ๋ยชั้นดีพี่น้อง มาทำปุ๋ยด้วยหญ้ากันพี่น้องมื้อนี้ หญ้าฝนเกิด หลายนะพี่น้องหญ้า
ทำอะไรวันนี้มึง ฮะ
ที่แม่แหม่มเฮ็ดไว้เนาะ สองเดือนจ้ะปุ๋ย ปุ๋ยพืชสดเนาะจ้ะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่คือใส่ได้ละจ้ะ ก็เอาไปผสม ผสมดินปลูกได้เลยนะจ๊ะผสมปุ๋ย หมัก ปุ๋ยคอก หรือจะเป็นพวกใบ อ่า ช้ำช้าเนาะจ้ะเห็นให้มันเขียวงามได้นะจ้ะนี่ คือย่อยสลายเองเลยค่ะ เป็นหยังแม่แหม่มจังใส่แบบ วิธีการที่แบบ ดายหญ้าเองเนาะ ก็มีเครื่องตัดหญ้าอยู่แต่ว่าหันเป็นหยังจึงดายเองคันเฮาดายหญ้าเนี่ยเฮาก็จะได้หน้าดินมันนำเนาะ เฮาก็จะเอามาหมักใส่กัน หน้าดินนี่ก็จะเป็นประโยชน์กับ พวกพืชที่เฮาจะเอามาปลูกเนาะจ้ะ แล้วก็เฮาก็ได้มาทับถมพวกเศษหญ้าที่ยังสดอยู่ให้มัน อ่า ย่อยสลายเร็วเนาะจ้ะในในในการที่เฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยหมักมามากองทับจั่งซี้นะเฮาก็ได้หน้าดินที่มันเป็นปุ๋ยแบบธรรมชาติเนาะจ้ะ มาถมนี่ก็ ใส่ได้เลยจ้ะ ก็เป็นปุ๋ยที่ เราจะเอาไปปลูกผักปลูก ต้นเพาะต้นกล้าได้ นะจ๊ะอันนี้มันฝนตกเนาะเปียก แม่แหม่มมาถ่ายให้เบิ่งในช่วงที่ฝนตกเนาะฝนตกเมื่อวานนี่ นี่ค่ะ ก็ถือว่าได้ผลเนาะจ้ะสองเดือนแม่แหม่มกองไว้เนาะ ก็ได้หญ้ามาแล้วก็มากองทับถมกันไว้ ก็เป็นประโยชน์กับเฮาเนาะจ้ะ เฮาก็จะใส่ไปปลูกผักปลูกหยังได้เนาะจ้ะ เศษซากที่มันย่อยสลายนี่มันก็จะเป็น อาหารของพืชได้ดีเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง เราก็จะได้ พื้นที่ที่กว้าง ขึ้น บ่มีหญ้า เป็นการ กำจัด วัชพืช ได้ประโยชน์ หลายอย่างเนาะจ้ะ อย่างแรกก็คือความสะอาดสะอ้านของบ้านของเรือนเฮาเนาะจ้ะ อย่างที่สองก็คือเฮาก็ได้ปุ๋ย จาก หญ้าที่เฮาดายไปเนาะจ้ะ ปุ๋ยไอ้หญ้าส่วนนี้เฮาก็จะเฮ็ดปุ๋ยเนาะจ้ะ เฮ็ดปุ๋ยหมัก เฮ็ดบำรุงดินเนาะจ้ะ การเน่าการเปื่อยของหญ้าพวกนี้มันก็สิเป็นปุ๋ยชั้นดีของการปลูกพืชผักเนาะจ้ะ ซึ่งใช้ใช้เวลาประมาณสองถึงสามเดือนเนาะจ้ะคันเฮาเฮ็ดแบบขี้คร้านขี้คร้านแหน่จักหน่อยก็เฮาก็เฮ็ดถิ่มไปเลยค่ะ สองสามเดือนเฮาก็ได้ปุ๋ยแล้วจ้ะ
ประโยชน์อันที่สามเราก็ได้ ออกกำลังกายนะจ๊ะ เฮ็ดให้มีเหื่อมี นั่นนะจ๊ะล้างพิษ อีกทางหนึ่งของร่างกายนะคะก็เลยเป็นการ กำจัดวัชพืช ในระบบแบบ three in one เนาะจ๊ะ จั่งใดกะ แม่ก็ฝากคลิปนี้นะเด้อจ้ะ มีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปในเด้อจ้ะกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แม่แหม่มในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ต่อไปจ้ะ คนเฮาคัน มี ความฝัน เฮาก็จะมี ความหวังเนาะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า